สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะ จากคลิปคราวที่แล้วนะคะ มีลูกค้า request เข้ามานะคะ อยากให้ส้มทำเป็นตัว สี่ประตูของ Isuzu กันบ้างนะคะ ก็มาตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ คันนี้นะจ๊ะเป็น All New นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดห้า นะคะ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะนะตัวนี้นะ เป็นแม็กเวลแม็กแฟชั่นนะคะ ใครที่กำลังมองหา สี่ ประตู All New นะคะ ตอนนี้ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จองออนไลน์เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถได้แล้วนะคะ นี่คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถของจริงนะคะส้มอยู่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ กมที่ สามสิบห้า นะจ๊ะ ถนน สามสี่ศูนย์ นะ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ยโทรหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ นี่คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานเนี่ยคันนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่ วี แปดแปด ของเราตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคันเท่านั้นนะจ๊ะ รีบเลยนะคะ รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ รับเหมาก่อสร้างก็สามารถออกที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงได้เหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในตัวนี้นะคะจะเป็นสีครีมตัดดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยมากๆเลย ส่วนใครนะคะที่กังวลอยู่ว่าเออไม่มีสลิปเงินเดือนจะออกได้ไหมนะคะ ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเนี่ยสามารถออกได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ รับเหมาก่อสร้างนะจ๊ะ หรือว่าขายของตลาดนัดขายของออนไลน์ออกได้หมดเลยนะคะนะ เพียงแค่อยากได้รถไว้ใช้งานจริงๆนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาส้มได้นะคะ ส้มยินดีให้คำปรึกษาทุกคันนะจ๊ะ ย้ำกันทุกครั้งเลยนะคะ ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงของเรานี่รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ เครื่องเดิมๆเลยนะจ๊ะ ผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ารถทุกคันมีแผ่นเพจเรียบร้อยนะคะ รับประกันว่าเป็นรถที่ออกมาจากศูนย์แน่นอนนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นปรับลดลงนะคะ จาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงละเดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นนะคะนะคันนี้นะ ใครที่อยากได้รีบจองเลยนะคะ จองวันนี้นะคะ ส้มให้โปรโมชั่นบัตรเติมน้ำมันนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ จะบอกว่าเหลือแค่สองคันสุดท้ายแล้วนะคะ จอดอยู่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ กับ All New สี่ ประตูนะคะ มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เป็นรีวิวเพิ่มเติมคันไหนเนี่ย โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามา หรือว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ